ใส่ใส่ท้ายไว้เนาะแล้วกินเป็นแถวยาวนะคะตัวนี้เวลาที่เราจะอุ่นนมให้ลูกนะคะมันจะไปเสียตรงที่อุ่นนมให้ลูกไม่จำเป็นต้องใส่ไมโครเวฟแค่เวลาเราจะไปทำงานอ่าเราดึงออกมาให้มันละลายในช่องธรรมดาค่ะหนึ่งคืนก่อนนะเอาออกมาเลยคืนนึงเอามาตั้งไว้ในช่องธรรมดาตู้เย็นธรรมดาคืนนึงเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยไปใส่อ่า ใส่น้ำอุ่นน้ำไม่ร้อนจัดนะคะแกว่งในน้ำอุ่นเพื่อให้ชั้นไขมันชั้นอะไรที่มันแบบกระจายกันตอนที่มันฟรีซอะค่ะให้รวมตัวเป็นเนื้อเดียวกันก่อนแล้วค่อยมาให้ลูกทานเนาะแล้วก็แนะนำว่าเตรียม ให้พอดีกับลูกทานต่อมื้อต่อครั้งนะคะถ้าทานไม่หมดทิ้งเลยเนาะไม่ต้องเสียดายแต่วันนั้นวิธีบรรจุอะเราค่อยๆมาบรรจุกันแบบให้มันพอมื้อนะคะโอเค คุณแม่ท่านไหนมีคำถามตอบอีกไหมคะ มีไหมเอ่ย คุณแม่ มั่นใจว่าโอเค พยาบาลว่า คุณแม่หลายท่านอาจจะมีภาวะที่กำลังคิดอยู่ว่าเออนมตัวเองสั้นไปหรือเปล่ายาวไปหรือเปล่าใหญ่ไปหรือเปล่าเนาะวันนี้เดี๋ยวลองไปอาบน้ำแล้วกลับไปดูนิดนึงก็ตึงอย่างที่บอกก่อนก็คือนวดคลึงออกมานิดนึงว่าหัวนมเราจะยื่นออกมาหรือเปล่าเนาะถ้าเกิดว่าพบแล้วว่ามันสั้นจริงติดต่อที่แผนกสูนะคะเดี๋ยวพยาบาลจะให้คำแนะนำในการแก้ไขหัวนมอีกทีหนึ่งเนาะ กวนเวลามาก <laughs> คุณแม่ท่านไหนมีคำถามอีกไหมคะ ในคลาสที่สองเราถึงจะมาลงลึกเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกด้วยนมการเก็บนมน้ำนมเนาะการอุ้มเด็กการพับผ้าอ้อมอย่างเงี้ยอยากให้เป็นคลาสที่อายุครรภ์เพิ่มขึ้นแค่อายุครรภ์อ่อนๆเนี้ยเอาแค่แบบ basic ฐานก็คือการเตรียมเต้านมไปก่อนเตรียมหัวนมไปก่อนแล้วกันเนาะ โอเค งั้นถ้าเกิดว่าคุณแม่ท่านนั้นไม่มีคำถามแล้วพยาบาลขอกราบขอบพระคุณนะคะที่เข้าคลาสกับเราเนาะก็ก็ขอจบการอภิปรายไว้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องซีดีเดี๋ยวพยาบาล ให้ซีดีกลับไปนะคะอีกทีหนึ่งเนาะซีดีที่บรรยายเกี่ยวกับวันนี้สำหรับที่ เมื่อเช้านี้เห็นความตั้งใจของคุณพ่อคุณแม่ท่านหนึ่งแหละมาก่อนพยาบาลเลยมาตั้งแต่แปดโมงนะคะพยาบาลมาแปดโมงห้านาทีอ่ะมานั่งรอแล้วงั้นพยาบาลก็เลยจะให้ gift set ให้ของขวัญนิดนึงนะคะ อ่าเดี๋ยวให้คุณพ่อกับคุณแม่ท่านนี้นะคะฝากปรบมือด้วยนะคะขอบพระคุณมากนะคะขอบพระคุณค่ะทั้งสองท่านเนาะ <laughs> โอเคแล้วก็เดี๋ยวคลาสต่อไปนะคะจะมีวันที่สิบกุมภาสิบกุมภาจะเป็นคลาสที่สอนเกี่ยวกับอ่าจะเป็นคุณหมอคุณหมอ เด็กมาพูดถึงพัฒนาการเด็กนะคะและพยาบาลก็จะพูดถึงการเตรียมเต้านมแต่ถ้าเกิดคุณแม่อายุครรภ์ยัง ยังอายุน้อยๆไม่เป็นไรเพราะว่าวันที่สิบกุมภาจะเป็นคลาสใหญ่คลาสครรภ์ที่ หกถึงแปด เดือนนะคะ ส่วนคลาสเล็กเนี่ยของเราจะมีสลับกันเนาะ โอเคขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกท่านจริงๆค่ะขอบพระคุณค่ะนี่ค่ะ พยาบาลขออนุญาตขอแบบสอบถามคืนนิดนึงเนาะว่าโอเคเป็นยังไงบ้างเพื่อ feedback กับทางเรานะคะโอเคขอบคุณค่ะ